ดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องชีบีครับ มื้อนี้ครับ เอาน้ำผักน้ำแรงน้ำใจครับมาฝากพระบิดาสายต๊วบแอบมาเซอร์ไพรส์ครับ แอบมาเซอร์ไพรส์บ่ได้ได้ฮู้ได้ว่าผมสิมาเดี๋ยวไปติดตามเบิ่ง เอามาฝากเพิ่นครับนี่ครับฝากพระบิดาสายต๊วบแล้วก็สิมาสัมภาษณ์เพิ่นนำว่า สิไปปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันที่สิบห้าสิเอาเครื่องเสียงสุดไหนไปครับไปติดตามครับ โอ้เพิ่นใส่ ออนทั่ว ระบบกิบตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
เสี่ยบี้
โอ้
โอ้ยเสี่ยบี้
โอ
โอ้ยเสี่ยบี้หิวข้าวหิวข้าว
โอ้
โอ้มันเสี่ยบี้มาหาครับโอ้ย
พระบิดาสายตัว มีน้ำ
มาหาพระบิดาครับโอ้
มีมีน้ำมาฝากครับมีน้ำมาฝาก
ตุ้มเหรอตุ้มเหรอ
สปอนเซอร์
เออ
เอาไปครับผม
เอา
อ่าลูกรักลูกรักลูกรักพ่อพ่อ
บักตักลูกหลักของพ่อ
เอาลูกรักตัวนี้
เออลูกหลักของพ่อ
ผมอยากมันบรักไม่อยากบรักมันรักไปขายบ่เนี่ย
เป็นไหนเป็นไหน
สบายดี
โอ้ยบ่ได้พอกันโดนโอ
สบายดี
้
ซื้อรถไปเสียบีไหมเนี่ยครับ
เอฟซี
อะ
เอฟ ซี เสี่ยบี้
เออ
กับเสี่ยบี้
ครับสวัสดีครับ
หิวข้าว
หิวเข่ายัง
เสียด้วย
เสียดูหน่อยหิวแล้ว
<laughs> มานี่มานี่
แก้ว
บ่ได้พอกันโดนอาบน้ำไป
คือเก่าครับ
อืม
นะ
คือเก่า
คือเก่าติ โอ้ยอยากได้ไปบูชาเด้
เอาพี่ดาเอาพี่ดา
ของแท้เหมือนเดิม
เออ เหมือนเดิม
คำคมผมนั้นอาจจะไม่เสียบ
อ่า
แต่บักเขียบมันมันคือน้อยหน่า
อ่า
ผมไม่มีหรอกซุปเปอร์คาร์
อ่า
ผมนั้นก็มีแต่ไห่มีแต่นา <laughs> หักแพงกันคือเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สาวหน่อยเป็นแพง
ได้ข่าวว่าสิไปสิไป ฟิวชั่นกับเสี่ยนนท์เด้
วันที่สิบสามสิบสี่สิบห้าครับ
เอาเครื่องเสียงสุดใดไป
เพราะว่าเทครับผม
เอา
ตัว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 แน่นอน
สุดใหม่หรือสุดเก่าที่เคยออนทัวร์กับสาวน้อย
ชุดใหม่แล้วเนาะ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวเนี่ย
เอสีใหม่อย่าง เอสีใหม่อย่างดี
โอ้บ่ธรรมดาตัวเนี่ย
มาแรงครับมื้อนี้เราเอาบริษัทกิบมา
อ่า
กับประถมบันเทิงศิลป์ครับ
อ่า
สิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่พอกันได้น้อยปิดป้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟังลำเพลินละมันเสมอละหัวใจ
ลำเพิ่นเพิ่นละมาสมาหัวใจ
ฟังลำเพลินละมันเสมอละหัวใจโยโยโย
โอ้ปีนี้เป็นไรครับ
ดีใจครับที่บ่ลืมกันครับผม
ผู้ใดบ่ลืม
ครับผมเสียนุ่นโอ้เสีย เสียบีบ่ลืมผมครับแต่ผมลืมเสี่ยบี้ครับผม
โอ้ลืมลืมรถลืมรถที่ได้จำไว้เลยชื่อไว้
อย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกันเด้ออย่าลืมกันเด้อบ่ลืมหรอกยี่ใจเสมอ
เออกับบ่ลืมพระบิดาให้กันนั่นล่ะ
ครับ
คิดฮอดคิดถึงเลยได้แวะมาหา
ขอบคุณโอ้ขอบคุณมากนะครับที่ไม่ลืมกัน
ครับ บ่มีลืมดอกแต่แต่
ครับจะได้ก็ฝากซ่องน้ำนะครับเอาไปเปิดกินนี่นะ
ฮะ
อ๋อหมอจะพาก็เอา
เอาแม่
พอแล้วต้องขอทองได้
บ่ได้กินทั้งนั้น
บอกกินก่อน
เออ เอาเอาเอา
ผมดีใจครับตอนอยู่กับสาวหน่อยเป็นแพงกับเสี่ยบี้ตอนรับผมอย่างดีมาอยู่กับผมอีกตอนรับผมอีกมาตอนรับด้วยมานำหนี
ครับ เออ เอา เอามาอยู่กับปฐมหรอบ่
มามาตอนรับด้วยมานำหนีนี่
ฮะ
มามีที่
ฮะถามอีหลีมาอยู่กับปฐมหรอบ่
ผมตาตั้งตัว มาสัวข้าวครับ มารับเชิญสัวข้าวครับเฮ้ยมารับเชิญโอ้บอกบอกสนุกดี
งานมินิ งานมินิมานี่
งานมินิครับผม้
โอ
จะได้กันจะได้มามินิอ่าสาวหน่อยเป็นแฟนกันล่ะครับ
แมนบ่ เขาติดต่อไปยังเขาติดต่อไปยัง
เป็นจังไหน
บอร์ดเขาติดต่อไปยัง
เอฟ ซี ครับบวชเลยครับด้วยผมอยู่กับสาวหน่อยแฟนๆเด้อ
โหวตโหวตเอาโหวตเอาแฟนคลับซะหน่อยโหวต
ครับ
ซอยโหวตเนี่ย
ผมอยากอยู่กับผู้ตายล่ะ
เออให้
เอฟ ซี อยากให้ผมหนีที่
งานงานมินิให้จ้างของ ชุดเวทีเครื่องเสียงของพระบิดามา
นี่เบิ้งมือเบิ้งมือ
เออ
มืออาชีพบ่
บ่อยเป็นมีหยัง
บ่ ติดเหล้า
<laughs>
อืมอร่อย
มันแสบอยู่แล้วน้ำเสียบีให้โดยน้ำใจเนาะ เออ ให้โดยน้ำใจ
คุณเซบี้มากนะครับ
ครับ
หัวหน้า เอฟ ซี
หัวหน้า เอฟ ซี ครับนี่หัวหน้านอน
บอ หัวหน้ารักอันนี้หัวหน้ารัก
ไม่
เออ
น่ารักเนี่ยน่ารัก
น่ารัก
รักล้อเรือนะครับรักล้อริง
บ่รักของพระบิดาไปขาย
มันหลักของพ่อไปขายครับ
เออ
จะมาลูกหลักของแก
ได้ข่าวว่าเฮ็ดไหมบ่แม่นหลักไปขายเบิดละติ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เฮ้ยปิดฤดูกาลบ่เอาหนังไปสายนำแน่
เขาอยู่กับม้วนหนัง
เอา บ่ได้ว่าสายหนังก็สายเวลาเขาถ่ายทอดไลฟ์สดอย่างนี้เขาก็สายขึ้นจอเฮานะ
โอ้ย จอยเอาดีกว่ามั้ง
ฮะจอ แอล อี ดี มันอยู่หน้าเวทีพูน
โอ้
อยากเบิ่งหนังสายัณห์ซาวไหมสายัณห์ภาพยนตร์
สำหรับกับคดีพบกันแน่นอนนะครับสำหรับดี
อ่า
อุบลไซซาหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดภาพยนตร์เสนอฉายในนี้สามเรื่องควบภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดสำหรับวงจาจีจารณีสุขสวัสดิ์และกับพี่น้องแกบ้าง
อ่า <laughs>
ครับ
มา มาเจอพระบิดามันก็เป็นจังซี่แหละครับ มีแต่แนวมวลมีแต่แนวตลก
มื่อนี้มอให้รายการสัมผัสอีกว่ะ
ฮะ เดี๋ยวสิสัมผัสอยู่เดี๋ยวบ่อันนี้มันแค่มาพอกันซื่อๆก่อน
เออสัมผัสแน่ เออสัมผัสแน่สัมผัสแน่
เออ
สัมผัสแน่สัมผัสก่อยแน่สัมผัสก่อยแน่อีเมียเจลาสัมผัสก่อยแน่สัมผัสก่อยแน่อีเมียซีลา
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถาม ถามก่อน ลูกหลักเอามานำอย่างงี้
เอามานอนกับกินครับ
ฮะ
เอามาดอนเป็นหมู
เอามาเป็นน้ำเป็นหมู
นอนสุดทาง
บ่คือยังว่าไปอยู่กับเสียงวิ่งหกแล้วมาอย่างบัดนี้
เขาอะไรนี่เหรอครับเขาอะไรนี่เหรอ
ฮะ
ว่าบางทีเราลาออกมึงลาเออมึงลาออกบ่
ผมผมผม ผมบอกสิว่าพี่ผมเล่าครับเล่าออกเครื่องเสียงอยู่นี่
อ๋อของเครื่องเสียงพร้อม
แม่ครับ
โอ
มันลาออกด้วยอะไรหนี
้
เขาอะไรนี่ที่
ฮะ
แต่แรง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 
สุดท้ายว่ามีหมองอยู่
จะบอกกับว่าอยู่นี่ก่อนนะครับไปอยู่พุ่นครับ
มันก็ไปหลายวงอยู่เลยเขาตากผ้าไว้เห็นบ่
เออ เออ
มันกระโดดขามเลย
เออ
หัวไปหยัง
เป็นหยัง
ไปไม่รอดโอ้ยห่านี่
<laughs>
เอาไว้
โอ้ลงไฟสุดใหม่ตัวนี้
ลงไฟไหมครับแต่ว่าลงบ่หลายครับลงซ้ำพ่อได้ไปว่าสิ่ง
อันอันนี้ออนทัวร์นี่เป็นของกิบบ่
ครับตู้คลิปครับ
อ
เดี๋ยวผมืแสงสีแดงแสบดากแน่นอน
ม
แสงสีนิดหน่อยๆครับเพราะเขาหลายเพราะว่าบ่มีวงไฟ
โอ้ สุด on tour ของปฐมนี่ เวทีทุกอย่างฉากแต่ของปฐม
ครับผม
อันนี้ของ
ของผมครับผมผมมีทั้งมอนิเตอร์ทั้งเวทีทั้งหมดทุกอย่างเครื่องเสียงเครื่องปั่นไฟนะค้รับผม
พระบิดาหมดเลย โอ เครื่องปั่นไฟด้วย
ครับชุดนี่ชุดชุดมินินะครับผมชุดใหญ่เลยกับซ้ำนี่แหละ
สุดนี่นะสิเป็นสุดของทับไล่ไดมอนด์นะนี่
แมวแรนแมวแรนแมนแล้วครับผม
แม่นวะ โอ้บอกบอกพิษเลยวะ
ครับผม
เวที
เมื่อแรกจะเรื่องมาให้กำลังใจครับปฐมบันเทิงศิลป์ครับหมอชิดสองครับเมื่อแรกครับพบกันแน่นอนพี่น้อง
อ่า มา มาชมมือมิก
มาสมมมีครับ
มือ มือมือสั่น
อันนี้
อีนี่
ไปไกล อันนี้นี่ของแค่เนี่ย
ไป
สาวยังไงยังไงไม่ยังไงไม่ยังไงมีอีสานนะเพื่อน
อย่าได้เพื่อน
นี่แหละบอสโจดานี่แหละหินหมูยัง
เออ เออเฮ้ยมึงไปสมัครกับเขาทีละเขาจะออกมินิอยู่
แต่
กับบอดโจ้เด้
อ๋ออ๋อนี่ดิกันพยันได้ไป
โอ้ยบอสโจเอามันอยู่วะ
ฮะ
พยันได้ไป
ลองไปสมัครเบิงเพื่อเขาเอา
นี่นี่ก็เราต้องเครื่องเสียงเขาต่อไป
ฮะ
เอาเครื่องเสียงสายันละ
เดี๋ยวบ่บ่ฮู้ล่ะเกิดเขาบอกว่า เอาเครื่องเสียงเสียนนไปเขาสิว่าจังได
โอเคเดี๋ยวนั้นก็ไม่มีเขาก็มีอยู่นี่
เอาเพื่อมือมิกเขาปิดวงเขาก็พักผ่อนเด้
อาจารย์มดก็ ไว้กับต้องหาเงินแล้วเนาะ
อ่าเพื่อเขาต้องการมือมิกนะมือสำรองสิไหม
โอ้ยบ่บ่เอาเพิ่งเอาเพิ่งงอกขึ้นไป
ระดับมือมือมิกอีสานลำเพลินนะ
เกี่ยวกับโอ้โหหมดกันครับผม
ใจจริงๆฮัก
โอ้ยกี่หอดพระบิดาเด้วะ
ผู้หญิงหญิงก็บ่สน คิดถึงด้วยความรักและความศรัทธาด้วยความแรงใจจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่า เออ
เสี่ยบี้ ลง TikTok กัน เสี่ยบี้
TikTok อันไหนอีกโอ้มีหอด TikTok จีกันนี่
โอ้ยเขาก็ติดตามใน
ว่า
TikTok ตลอดครับเสี่ยบี้
ติดติดตาม TikTok เสียบีบ่
โอ้ยติดตามมาเนาะ
เอาฝากช่อง
ผมไปคอมเมนต์อยู่บ่เห็นสวบ่เบิ่ง บ่เบิ่งสบจ้า
เบิงจ้า
ฝากช่องผมด้วยนะครับช่องยูทูบผมนะครับสายัณต์ซาวด์
ครับ
Channel ไม่มีสาระหาเหี่ยวอะไรในช่องของผมนะ <laughs> มีแต่ความเหมือนเส้นว่าแซ่บไปไหน
<laughs> น้ำบ่อาบคือเก่าโอ
คือเก่าครับ
้
แต่ว่า เอฟ ซี มาอย่างไรผมก่อนเป็นยังก็โอ้ขอบคุณหลายครับเด้อ
ว่ามาเดี๋ยวเอาเสือมานำบ่นี่
ไม่มีครับคนไหนมา
ฮะ
มาตัวเดียวอ้อยต่อยเสมออ้อยกาก่อสิทธิ์กับบออนอหน่อยกับบซ่อม
โอ้ เสือก็บ่มาฝากเว้ย
ลืม
โอ้ยขนาดอุปกรณ์หลายอย่างยังลืมครับเดี๋ยวมาอีกรถหนาก่อนมาอีกหลายรถอยู่
ปิดวงเด้อปิดวงเด้อ
พี่ปนุก็จะไปให้ดอกค่ะ
สิไปมื้อไหน
ไปที่สามจ้า
คือยังไปเร็วแต่
ไม่ใช่ระบบเสียงเนี่ย
รวมรวมกันเนาะ
เออร่วมกันมันมันว่าไปเปิด
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปหน้าคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวที่หน้าผมเป็นคนเทรนเนอร์ว่าผมจิตสุดสุดเด็ดยังไงหลายคนบอกว่าร่วมกันเนี่ยไม่ได้
อ่า เออ
มันจะพังไปเลยหมุนวีแพง
แล้วก็สิเฮ็ดจังไดแม่นบ่
ครับ
ตู้ตั้งข้างละสี่สิบแปดดอกมันสิเป็นจังได
ครับ เขาว่ามันจะเฟกกันครับมันจะมันจะบดัง
เอาว่าไว้ติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้า
อ่ะเจอกันที่หน้าครับ
คลิปหน้าเออโอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับฝากกดติดตาม
ขอบคุณครับ
กด subscribe ช่องอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์กับสายัณต์ซาว แม่นบ่ อ่าฝากช่องเซบีนำคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องเซบี้นะครับมีคลิปดีๆครับช่วงท้ายคลิปครับกดติดตามได้เลยครับเนี่ยเนี่ยฮะคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับกดเลยครับกดเลยนี่คลิปดีๆนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับฝากกดติดตามต่อเนื่องได้เลยครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ